มั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็มและลืมเสาเข็มซะด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรัง ร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำจัดโครงการคืนคลองให้น้ำไหลตามนโยบายคสช.เพื่อช่วยเหลือประชาชนช่วงภัยแล้ง บรรยากาศบริเวณตลาดสดเทศบาลนครตรังคึกคักประชาชนเริ่มออกมาจับจ่ายซื้อของเพื่อไหว้เจ้าในช่วงเทศกาลตรุษจีน รายละเอียดของข่าวติดตามได้จากณัฐนนท์สิทธิชัยในข่าวตรังยามบ่าย
ค่ะท่านผู้ชมคะสวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวตรังยามบ่ายประจำวันอังคารที่ 17 กุมภาพันธ์ 2558 นะคะถือว่าวันนี้ก็เป็นวันจ่ายนะคะสำหรับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะวันนี้ก็มีความคึกคักเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าก่อนจะไปติดตามชมนะคะมารับชมข่าวแรกกันก่อนค่ะโดยปลัดกระทรวงยุติธรรมนะคะก็ได้เดินทางมาเปิดประชุมในอำเภอ 14 จังหวัดภาคใต้ค่ะเพื่อเน้นย้ำในเรื่องของการทำงานเชิงรุกเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมค่ะ ค่ะพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตปลัดกระทรวงยุติธรรมก็ได้เดินทางมาเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการในอำเภอเป็นเครือข่ายยุติธรรมชุมชนแก่กำนันและผู้ใหญ่บ้านประจำปีงบประมาณปี 2558 ครั้งที่ 3 ภาคใต้จำนวน 14 จังหวัดทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการชี้แจงทำความเข้าใจต่อนายอำเภอปลัดอำเภอและหัวหน้าหน่วยงานผู้แทนหัวหน้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยได้ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบงานยุติธรรมชุมชนและทราบถึงแนวทางการดำเนินงานของนายอำเภอปลัดอำเภอกำนันและผู้ใหญ่บ้านในส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เป็นไปตามการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ว่าด้วยการอำนวยความยุติธรรมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมร่วมกับสำนักงานนายกรัฐมนตรีสำนักงานอัยการสูงสุดและกระทรวงมหาดไทยนะคะที่มีบันทึกข้อตกลงดังกล่าวกับกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงมหาดไทยที่ดำเนินการร่วมกันค่ะสำหรับการประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะประกอบด้วยนายอำเภอและปลัดอำเภอเข้ารับฟังการบรรยายเรื่องแนวทางการดำเนินงานตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการอำนวยความยุติธรรมค่ะเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและเรื่องบทบาทของกรมการปกครองในการส่งเสริมและสนับสนุนเครือข่ายยุติธรรมชุมชนศูนย์ยุติธรรมชุมชนและแนวทางการถ่ายทอดความรู้และวิธีปฏิบัติงานของโครงการดังกล่าวให้สามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้แก่กำนันและผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอรับผิดชอบได้ค่ะ ทั้งนี้เพราะว่ากำนันและผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำชุมชนที่ใกล้ชิดกับประชาชนในพื้นที่ ดังนั้นถือว่าเป็นกลไกสำคัญ สามารถนำการบริหารของกระทรวงยุติธรรมไปยังประชาชนได้อย่างสะดวกรวดเร็วและทั่วถึง พร้อมทั้งเป็นการเสริมสร้างบทบาทของกำนันและผู้ใหญ่บ้านให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะและวันนี้นะคะสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังนะคะร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำก็ได้จัดโครงการคืนคลองให้น้ำไหลคืนความใสให้แม่น้ำทั่วประเทศค่ะซึ่งก็เป็นสำหรับการช่วยเหลือประชาชนในช่วงหน้าแล้งด้วยค่ะ ค่ะที่บริเวณฝายน้ำล้นคลองควนปลิงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนายสมเกียรติอินทรคำป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังนายมนพัฒน์วังสานุวัฒน์ผู้อำนวยการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตรังนะคะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบการขุดลอกคลองตามโครงการคืนคลองให้น้ำไหลคืนความใสให้แม่น้ำทั่วประเทศตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะ จากการรายงานการจัดทำแผนบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างเป็นระบบปี 2555 นะคะได้พบปัญหาการชะล้างการพังทลายของดินรวม 108.87 ล้านไร่ค่ะคิดเป็นร้อยละ 34 ของพื้นที่ประเทศไทยนะคะ 321 ล้านไร่ซึ่งภาคใต้พบพื้นที่ปัญหาการชะล้างพังทลายของดิน 10.84 ล้านไร่ค่ะโครงการคืนคลองให้น้ำไหลคืนความใสให้แม่น้ำทั่วประเทศนะคะเป็นไปตาม ของนโยบายคณะรักษาความสงบแห่งชาติในส่วนของจังหวัดตรังนั้นนะคะก็ได้ทำการขุดลอกคลองเมืองระยะทางกว่า 11 กิโลเมตรค่ะโดยใช้ระยะเวลาประมาณ 45 วันสำหรับการขุดลอกคลองในครั้งนี้นะคะก็เพื่อทำให้น้ำไหลสะดวกขึ้นเนื่องจากว่ามีตะกอนดินทับถมเป็นจำนวนมากทำให้คลองตื้นเขินและเพื่อการช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ตามเส้นทางคลองดังกล่าวให้สามารถเก็บกักน้ำเพื่อใช้ในช่วงหน้าแล้งได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ดูแลครับวันนี้เครื่องจักรของปภนะครับของศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 สงขลา ซึ่งรับผิดชอบดำเนินโครงการนี้นะครับ ก็มาดำเนินการมาระยะเวลาทั้งสิ้นประมาณ 45 วัน ตอนนี้ทำมาแล้วประมาณ 10 วัน นะครับ ก็คิดว่าในช่วงหน้าแล้งประมาณ สิ้นเดือนมีนาคมนะครับก่อนสิ้นเดือนมีนาคมโครงการนี้จะต้องแล้วเสร็จเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนครับ
เทศบาลนครตรังนะคะพร้อมแล้วค่ะสำหรับการจัดงานเทศกาลตรุษจีนและงานมหกรรมอาหารตรังดังทั่วโลกค่ะทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดตรังค่ะ ค่ะบรรยากาศการเตรียมความพร้อมจัดงานเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2558 และงานมหกรรมอาหารตรังดังทั่วโลกที่ขณะนี้นะคะทางเทศบาลนครตรังก็ได้ดำเนินการจัดเตรียมสถานที่และเวทีเพื่อใช้สำหรับการจัดงานไว้แล้วค่ะโดยได้มีการประดับประดาโคมไฟป้ายไฟกระถางดอกไม้ที่มีสีสันสวยงามไว้โดยรอบค่ะทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการสร้างสีสันและเพื่อให้พี่น้องประชาชนตลอดจนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เข้ามาร่วมงานได้ถ่ายรูปเนื่องจากบริเวณดังกล่าวถือเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดตรัง สำหรับการจัดงานตรุษจีนนครตรัง และงานมหกรรมอาหารตรังดังทั่วโลกจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17-21 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ที่บริเวณสี่แยกหอนาฬิกาจังหวัดตรังนะคะ โดยกิจกรรมภายในงานมีการจำหน่ายอาหารเมนูเด็ด อย่างเช่น หมูย่าง ติ่มซำ อาหารทะเล การประกวดหนูน้อยอั่งเปา กิจกรรมเขียนคำอวยพร พิธีสวดมนต์ไหว้พระ รับองค์ไฉสิงเอี๊ยะ การแสดงวัฒนธรรมจากสาธารณรัฐประชาชนจีน และกิจกรรมความบันเทิงต่างๆ อีกมากมายค่ะ ก็ขอเชิญชวนประชาชนทั้งในจังหวัดตรังและก็ใกล้เคียงนะคะ เข้าร่วมเที่ยวชมงานดังกล่าวค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อร่วมกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดตรังด้วยค่ะ ก็ค่ำคืนนี้อย่าลืมนะคะ จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับงานเทศกาลตรุษจีน และงานมหกรรมอาหารตรังดังทั่วโลกนะคะ ถ้าใครที่ผ่านไปผ่านมาในช่วงบริเวณของหอนาฬิกานะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ก็มีการเตรียมซุ้มเตรียมบูธไว้มากมายไว้รองรับท่านผู้ชมค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ
การเสียสละ แบบอย่างแห่งความสุขที่ยั่งยืน แบบอย่างแห่งองค์กษัตริย์เหนือกษัตริย์ พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
หยุดความรุนแรง ยุติความขัดแย้ง หันมาสร้างสังคมให้เป็นสุข ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
นั่นเสียงอะไรอ่ะ
เขากำลังเชิญชวนให้ชาวมุสลิมไปละหมาดยังไงล่ะ
แล้วละหมาดไปทำไมล่ะ
จะได้เป็นคนดียังไงล่ะ
อ๋อ
แล้วนั่นเสียงอะไรล่ะ
เสียงหลวงพ่อท่านตีระฆังให้ไปสวดมนต์ทำวัดไงล่ะ รู้ไหมทำเพื่ออะไร
ฝึกใจฝึกใจให้เป็นคนดีใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องนะครับ
คำกล่าวที่ว่าคนไทยใจบุญเป็นสิ่งที่โลกต่างยอมรับทุกศาสนิกชนบนแผ่นดินนี้ล้วนมีจิตใจที่เมตตาล้ำค่ายิ่งเป็นสิ่งเหนี่ยวรั้งความรักการให้อภัยในสังคมไทยเสมอมามาร่วมกันรักษาจิตใจเมตตาอันสูงค่าของคนไทยใส่ใจหลักธรรมของศาสนานำพาสังคมสู่สันติสุข
ก้าวใหม่ NBT TRANG โทรทัศน์ท้องถิ่นของคนตรัง นำเสนอรายการสาระความรู้สู่ผู้ชม ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาพบกับข่าวตรังยามบ่าย นำทุกข่าวสารความจริงที่เกิดขึ้นรอบบ้าน มาให้คุณได้รับรู้ก่อนใคร 16 นาฬิกาทุกวันจันทร์ ชมศิลปะวัฒนธรรมของภาคใต้ กับรายการศิลป์ใต้ รายการที่จะสืบสานวัฒนธรรมอันงดงามของชาวใต้ พร้อมสาระดีๆจากบ่าวเอกธนาธรวิชัยโกศล วันอังคาร รอบรู้เรื่องราวของจังหวัดตรัง กับรายการตรังเมืองแห่งความสุข วันพุธ หลากหลายเรื่องราวทั้งสาระบันเทิง กับรายการทุกร้อยแปดโดยเกชาโสภาวนัท วันพฤหัสบดีณัฐนนท์สิทธิชัยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวชาวบ้าน สถานที่ท่องเที่ยวและสิ่งแปลกใหม่ ในรายการ ร้อยเรื่องเมืองตรัง และวันศุกร์ พบกับธัญวรรณเจราโร ในรายการมหานครตรัง เพื่อการแก้ไขปัญหาชาวบ้าน ชุมชน และการพัฒนาของเทศบาลนครตรัง ติดตามเรื่องราวหลากหลายในวิถีชุมชนคนท้องถิ่น กับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง NBT TRANG โทรทัศน์ท้องถิ่นของคนตรัง
ก็กลับมาติดตามเรื่องของบรรยากาศการจับจ่ายซื้อของนะคะเพื่อเตรียมไหว้เจ้าในวันไหว้พรุ่งนี้ค่ะ ค่ะในช่วงเช้าของวันนี้นะคะที่ตลาดสดเทศบาลนครตรังเมื่อผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่นะคะเพื่อไปติดตามดูบรรยากาศการจับจ่ายของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครตรังในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันจ่ายนะคะโดยบรรยากาศทั่วไปก็มีประชาชนเดินทางมาจับจ่ายซื้อของกันเป็นจำนวนมากแล้วค่ะเพื่อนำไปใช้แล้วก็เตรียมไว้สำหรับการไหว้เทพเจ้าและบรรพบุรุษในวันพรุ่งนี้นะคะ โดยสินค้าส่วนใหญ่เมื่อเปรียบเทียบกับในช่วงวันปกติที่มีราคาคงเดิมนะคะถือว่าคงเดิมค่ะไม่มีการปรับขึ้นแต่อย่างใดค่ะแต่ก็มีสินค้าบางชนิดที่ปรับขึ้นราคาแต่ไม่มากนักนะคะซึ่งของเซ่นไหว้อย่างไก่สดอยู่ที่กิโลกรัมละ75 บาทค่ะไก่บ้านกิโลกรัมละ180 บาทหมูเนื้อแดงกิโลกรัมละ130 ถึง 140 บาทค่ะบะหมี่เหลืองนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ30 บาทค่ะ ผักคะน้านะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ35 บาทค่ะขึ้นช่ายนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ80 บาทผักกาดขาวอยู่ที่กิโลกรัมละ40 บาทและผักชีกิโลกรัมละ90 บาทส่วนขนมไหว้มงคลอย่างขนมปุยฝ้ายอยู่ที่ลูกละ15 บาทถึง20 บาทค่ะขนมเข่งอยู่ที่กิโลกรัมละ100 บาทคาดว่าในช่วงค่ำคืนของวันนี้นะคะจะมีประชาชนเดินทางออกมาจับจ่ายซื้อของอีกเป็นจำนวนมากค่ะ ค่ะขณะที่ผู้ประกอบการร้านทองเองนะคะก็ได้ออกมาเผยค่ะว่ายอดจำหน่ายทองคำในปีนี้นะคะค่อนข้างซบเซาค่ะคาดว่าอาจจะมาจากเรื่องของปัจจัยราคายางพาราที่ตกต่ำลงค่ะ ค่ะนายบุญชูใสศักดิ์พงศ์ผู้ประกอบการร้านทองในจังหวัดตรังนะคะได้เปิดเผยว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนซึ่งถือเป็นวันปีใหม่ของคนไทยเชื้อสายจีนสำหรับในจังหวัดตรังนะคะมีคนไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากในช่วงเทศกาลตรุษจีนคนไทยเชื้อสายจีนเองนะคะก็จะนิยมหาซื้อสร้อยคอทองคำแหวนทองและสร้อยข้อมือทองคำค่ะเพื่อเป็นของขวัญและของที่ระลึกฝากคนใกล้ชิดและญาติผู้ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลและจากการสอบถามเจ้าของร้านนะคะก็กล่าวว่าขณะนี้เริ่มมีลูกค้ามาซื้อทองบ้างแล้วค่ะแต่ไม่คึกคักเท่าที่ควรและเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาถือว่ายอดจำหน่ายลดลงประมาณ40%เลยค่ะทั้งนี้เนื่องจากผลกระทบจากราคาพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำและราคายางที่ลดลงทำให้ประชาชนต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินมากขึ้นสำหรับราคารับซื้อทองคำแท่งในวันนี้นะคะอยู่ที่บาทละ 18,900 บาทค่ะและราคาขายออกอยู่ที่บาทละ 19,000 บาทราคาทองคำรูปพรรณราคาขายอยู่ที่บาทละ 18,630 บาทค่ะราคาขายออกอยู่ที่บาทละ 19,400 บาทค่ะ ค่ะถือว่าราคาทองคำในช่วง 2-3 วันนี้นะคะมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็วต้องติดตามกันเป็นรายวันด้วยนะคะไปดูกันถึงเรื่องของราคาผลไม้ในช่วงตรุษจีนนะคะถือว่าราคาส่วนใหญ่ยังคงเดิมค่ะแต่ว่ามีเพียงแค่ส้มนะคะที่มีการปรับราคาขึ้นเล็กน้อยค่ะ ค่ะผู้สื่อข่าวก็ได้ออกสำรวจราคาผลไม้ในช่วงไหว้เจ้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ตลาดสดเทศบาลนครตรังเช่นกันนะคะซึ่งจากการสอบถามแม่ค้าร้านผลไม้ในตลาดก็พบว่าผลไม้ที่ใช้ในการไหว้เจ้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนในปีนี้นะคะส่วนใหญ่ราคายังคงเดิมค่ะอย่างเช่นกล้วยหอมแตงโมสาลี่แอปเปิลทับทิมองุ่นเป็นต้นค่ะอย่างไรก็ตามค่ะส้มซึ่งเป็นผลไม้ที่คนไทยเชื้อสายจีนนิยมนำมาไหว้เจ้าและบรรพบุรุษได้มีการปรับราคาขึ้นมาเล็กน้อยนะคะจากเดิมอยู่ที่กิโลกรัมละ90 บาทเป็นกิโลกรัมละ100 บาทค่ะแต่เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันประกอบกับราคาของยางพาราที่ตกต่ำทำให้กำลังซื้อของประชาชนลดลงค่ะและก็มีการระมัดระวังในการใช้จ่ายมากขึ้นบางก็มีการเลือกซื้อเฉพาะของไหว้เจ้าที่จำเป็นจริงๆหรือว่าลดจำนวนการซื้อลงนะคะเพื่อเป็นการประหยัดในการใช้จ่ายด้วยค่ะ ยังไงก็ต้องติดตามการออกไปจับจ่ายซื้อของในค่ำคืนนี้นะคะว่าประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดตรังจะออกไปจับจ่ายมากน้อยแค่ไหนนะคะต้องรอติดตามชมนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
พ่อมีรอยเท้าให้เราก้าวเดินตาม พ่อสอนเราทุกอย่าง ให้เรารู้จักเหนื่อย อดทน เพื่อความสุขในวันข้างหน้า บากบั่นพยายาม เพื่อค้นหาความหมายของคำว่าชีวิต พอเพียงพอดีเพื่อเป็นรากฐานให้ชีวิต เอื้อเฟื้อแบ่งปัน เพื่อสร้างรอยยิ้ม สร้างสุขแก่สังคม แบบอย่างแห่งวีรบุรุษ แบบอย่างแห่งการเสียสละ แบบอย่างแห่งความสุขที่ยั่งยืน แบบอย่างแห่งองค์กษัตริย์เหนือกษัตริย์ พ่อหลวงของปวงชนชาวไทยทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ก้าวใหม่ NBT ตรัง โทรทัศน์ท้องถิ่นของคนตรัง นำเสนอรายการสาระความรู้สู่ผู้ชม ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาพบกับข่าวตรังยามบ่าย นำทุกข่าวสารความจริงที่เกิดขึ้นรอบบ้าน มาให้คุณได้รับรู้ก่อนใคร 16 นาฬิกาทุกวันจันทร์ ชมศิลปะวัฒนธรรมของภาคใต้ กับรายการศิลป์ใต้ รายการที่จะสืบสานวัฒนธรรมอันงดงามของชาวใต้ พร้อมสาระดีๆจากบ่าวเอก ธนาธรวิชัยโกศล วันอังคาร รอบรู้เรื่องราวของจังหวัดตรัง กับรายการตรังเมืองแห่งความสุข วันพุธ หลากหลายเรื่องราวทั้งสาระบันเทิง กับรายการทุกร้อยแปดโดยเกชาโสภาวนัท วันพฤหัสบดี ณัฐนนท์สิทธิชัยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวชาวบ้าน สถานที่ท่องเที่ยวและสิ่งแปลกใหม่ ในรายการ ร้อยเรื่องเมืองตรัง และวันศุกร์ พบกับธัญวรรณเจราโร ในรายการมหานครตรัง เพื่อการแก้ไขปัญหาชาวบ้าน ชุมชน และการพัฒนาของเทศบาลนครตรัง ติดตามเรื่องราวหลากหลายในวิถีชุมชนคนท้องถิ่น กับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง NBT TRANG โทรทัศน์ท้องถิ่นของคนตรัง
ผู้ชมคะก็กลับมาติดตามในช่วงของทีวีบริการข่าวสารรอบเมืองตรังค่ะ วันนี้นะคะบ่าวเอกก็มารออยู่แล้วค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับช่วงของทีวีบริการนะครับ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 จังหวัดตรังครับ ท่านผู้ชมก็สามารถส่งข่าวมาฝากมาประชาสัมพันธ์กันได้ ไม่ว่าจะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆข่าวสมัครงานข่าวสมัครเรียนข่าวงานบวชหรือว่าข่าวงานศพสามารถส่งมาได้ ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอนะครับ จะประชาสัมพันธ์กันให้ มาถึงข่าวแรกของวันนี้ครับ ขอเชิญพบปะสร้างสรรค์เครือญาติ แก้วละเอียดประจำปี 2558 ครั้งที่ 29 ณ บ้านนายเจิม แก้วละเอียด หมู่ที่ 12 ตำบลนาถามเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2558 มาต่อกันที่ข่าวสอบราคากันบ้างครับ เทศบาลนครตรัง สอบราคาซื้อรถยนต์ดับเพลิงจำนวน1คัน ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2558 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 210 782 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ เทศบาลเมืองกันตังครับสอบราคาซื้อเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ขนาดไม่ต่ำกว่า 10 กิโลวัตต์และอุปกรณ์พร้อมติดตั้งจำนวน1เครื่อง ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2558 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 252 346 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนาถามใต้ครับ สอบราคาจ้างโครงการก่อสร้าง ถนนสายหลังโรงเรียนหมู่ที่2และโครงการซ่อมแซมผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีต บ้านถุงประดู ถึงบ้านหวังหิน หมู่ที่2และหมู่ที่3ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับ ตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2558 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 204 185 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ สุดท้ายกันที่ข่าวงานศพครับกำหนดการฌาปนกิจศพ คุณพ่อหลองควันเมือง อายุ 79 ปี คณะเจ้าภาพครับจัดตั้งศพบำเพ็ญกุศลณ วัดอัมพูราหมู่ที่2ตำบลอัมพูราอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังครับ เริ่มงาน วันที่ 24 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2518 และวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2518 เวลา 13 นาฬิกาจะเคลื่อนศพไปสู่เมรุวัดลำพูราและประชุมเพลิง จึงขอกราบเรียนเชิญมายังญาติมิตรและท่านที่เคารพนับถือนะครับเพื่อให้ทราบโดยทั่วกัน สำหรับวันนี้ ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับช่วงของทีวีบริการได้ไหมในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
เรื่องของราคาสินค้าเกษตรนะคะ ราคายางพาราวันนี้ค่ะ ยางแผ่นดิบนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ 58 บาท 55 สตางค์ค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 นะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 63 บาท 15 สตางค์ค่ะ ราคาปาล์มน้ำมันนะคะ ผลปาล์มทลายค่ะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 5 บาท 90 สตางค์ค่ะ จนถึง 6 บาท 50 สตางค์ค่ะ ผลปาล์มร่วงค่ะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 6 บาท 80 สตางค์ค่ะ จนถึง 9 บาท 20 สตางค์ค่ะ เรื่องของพยากรณ์อากาศนะคะ จังหวัดตรังมีเมฆบางส่วน และมีอากาศเย็นในตอนเช้า ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตร วันนี้นะคะ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 33 องศาเซลเซียส วันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 20 องศาเซลเซียสค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็ทิ้งท้ายกันด้วยพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ หนังสือเป็นเสมือนคลังที่รวบรวมเรื่องราว ความรู้ ความคิด วิทยาการทุกด้านทุกอย่าง ซึ่งมนุษย์ได้เรียนรู้ ได้คิดอ่าน และเพียรพยายามบันทึกภาษาไว้ด้วยลายลักษณ์อักษร หนังสือแพร่ไปถึงที่ใด ความรู้ความคิดก็แพร่ไปถึงที่นั่น หนังสือจึงเป็นสิ่งมีค่าและมีประโยชน์ที่จะประมาณมิได้ ในแง่ที่เป็นบ่อเกิดการเรียนรู้ของมนุษย์ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ